หลาย
พิธีเจริญพระพุทธมนต์
อีกสักครู่ ก็จะมีการแสดงธรรม
ฉลองอายุวัฒนมงคล
เพราะฉะนั้น
หลวงปู่บุญพินหรือ
ถ้าหลวงปู่ได้ไปพักเราก็จะได้ฟังธรรมเพื่อเป็นกุศล ให้เป็นเพิ่มพูนบุญให้พวกเราทั้งหลายได้
ที่ อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
เข้าใจใน
29 เมษายน พุทธศักราช 2566 ครับ
การกระทำ
ให้พระท่านกราบก่อนนะครับผม
กราบนิมนต์นะครับกราบ
ต่อไปนะครับ
ทางพิธีกรก็ได้ประกอบพิธีตามลำดับต่อไปเลยตามกำหนดการที่ท่านได้วางไว้
ครับผมลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับผมท่านรองเสนาธิการทัพเรือภาคที่3นาวาเอกบรรณวิทย์เฉลิมทองครับจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอเรียนเชิญครับ
ธรรมยุต ให้วัดและที่พักสงฆ์ธรรมยุตทั้งหลาย ในทุกตำบลของทุกอำเภอในจังหวัดภูเก็ต รวมเข้าเป็นเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลเดียวกัน เรียกว่าตำบลจังหวัดภูเก็ตธรรมยุต เหตุต้องมีผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะตำบลตามระเบียบทางการปกครองคณะสงฆ์นั้น อาศัยอำนาจตามความในข้อ 26 วรรค 1 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้พระครูปลัดไพบูลย์ ฉายาเมธิโน อายุ 48 พรรษา 28 วิทยาฐานะนักธรรมเอก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่ายวนพึ่ง ตำบลกระลน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เป็น ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลจังหวัดภูเก็ต ธรรมยุต มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ ในเขตปกครองของตนตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ส่วนภูมิภาค ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 25 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 พระครูจารุธรรมพินิจ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอจังหวัดภูเก็ตธรรมยุต
ได้
คำสั่ง คณะสงฆ์อำเภอจังหวัดตรังกระบี่ธรรมยุต ที่ จอ.กภูกระบี่ตรังกระบี่ 01/2566 เรื่อง แต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลจังหวัด ตรังกระบี่ธรรมยุต ด้วยประกาศคณะสงฆ์จังหวัดภูเก็ตตรังกระบี่ธรรมยุต โดยอนุมัติของเจ้าคณะภาค 17 18 ธรรมยุต ให้วัดและที่พักสงฆ์ธรรมยุตทั้งหลาย ในทุกตำบลของทุกอำเภอในจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่ รวมเข้าเป็นเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลเดียวกัน เรียกว่าตำบลจังหวัดตรังกระบี่ธรรมยุต เหตุต้องมีผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะตำบลตามระเบียบทางการปกครองคณะสงฆ์นั้น อาศัยอำนาจตามความในข้อ 26 วรรค 1 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระประสิทธิ์ฉายาอาริโย อายุ 52 พรรษา 23 วิทยฐานะนักธรรมเอก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุแหลมสัก ตำบลแหลมสัก อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ เป็น ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลจังหวัดตรังกระบี่ธรรมยุต มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตปกครองของตน ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ส่วนภูมิภาค ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 25 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 พระครูปัญญาภินันท์ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอจังหวัดตรังกระบี่ธรรมยุต
เพิ่นบ่พาเฮ็ดนี่แหละเพิ่นผู้ใหญ่บ่พาทำว่าจั่งใดก็เอาโลดละ เฮ็ดเรียบง่ายนะมั้ง สบายสบายหั้นนะ
ชยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโห หิชยันสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโภ คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอา คัปปัตโต ปโม ทติสุนัข ขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโห จิตังสุขโนสุโมโห โต จะสุเย ทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโน กรรมังปเน ติเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรปันตันเท ป ทักขิเน
พิธีแต่งตั้งเจ้าคณะตำบล
นั่น
และ
คล้ายๆว่า
ผู้ทำงาน
เขาจัดระเบียบแล้วมันบัตร
ในอำเภอ
แต่นักโทษนี่คือ
เมืองภูเก็ตพังงา
พระมงคลวัชโรดม คือหลวงปู่พิมพ์กตปุญโญนะครับ แล้วก็ การฉลองก็เป็นฤกษ์และเป็นมงคล เป็นอย่างยิ่งที่พวกเราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น คณะสงฆ์คณะ ญาติโยมวันนี้นับว่า เป็นมงคลกับพวกเรา2 วันวันนี้ ปกติแล้วฝนจะไม่มา2 วันวันนี้ฝนก็มาในเวลานี้ คิดว่าน่าจะเป็นเทพเทวาทั้งหลายได้มาอนุโมทนา ในการ ฉลองอายุวัฒนะพระเดชพระคุณของหลวงปู่เจ้าคุณปู่ นะครับ ซึ่ง ได้ ศรัทธาก็คงจะได้เห็นแล้วว่าบรรดา พี่น้องที่มาใส่บาตรช่วงเช้า แล้วก็มาตอนเย็นนั้นเป็นศิษยาแต่พระสงฆ์องค์หรือเถระต่างก็เดินทางมาจากหลายที่ ซึ่ง การบำเพ็ญกุศลนั้นวันนี้เป็นวันที่ เป็นมงคลสำหรับพวกเราที่จะน้อม กุศลถวายหลวงปู่ให้หลวงปู่ท่านได้มี เจ้าคุณปู่ท่านได้มีอายุ วัฒนะ เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราทั้งหลาย ซึ่งขณะนี้การ เจริญพุทธมนต์ ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่แปลงบุญชิ เป็นต้นเสียง พวกเราทั้งหลายก็น่าจะอนุโมทนา บางท่านบางคน ท่านได้เดินทางมาแล้วก็ โดยเฉพาะ ชาวอินโด วันนี้น่าจะได้ฟังเทศจาก ประธานสงฆ์อินโด ได้คุยกันกับทางประธาน ที่พักแล้วเรียบร้อย ก็น่าจะ คนอื่นจะไม่เหมาะแล้ว น่าจะเป็นหลวงพ่อประธานอินโดนั่นแหละ คือ อีกสักครู่หนึ่งเมื่อพระสงฆ์ พระสุเทศศิษยานุศิษย์ท่าน ได้ ถวายจตุปัจจัยไตยธรรม เสร็จแล้วก็จะมีการอนุโมทนา แล้วจึงได้ฟัง การแสดงธรรมเป็นลำดับไป การ
หลวงพ่อจอมนะ
ที่พวกเราทั้งหลายได้ฟังการเจริญ พุทธมนต์ จะเป็น พระสูตรพระปริตรนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะน้อมใจของพวกเราทั้งหลาย ได้เข้าถึงซึ่งกระแสแห่งธรรม โดยบทพระบาลี ต่อไปเราก็จะได้ฟังธรรมที่เป็นภาษาที่เราเข้าใจ ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็น คนไทยเรา วันนี้ ชาวพุทธอินโดนั้นมาเยอะ ก็น่าจะ ได้ฟังธรรมที่เข้าใจกันไปด้วย ไม่ให้ขาดเหตุและผล ไม่ให้ขาดทั้งไทยและต่างชาติ ซึ่งก็เป็นสันเขาแค่นั้นเอง ซึ่งไม่มีประโยชน์ ถ้าหากไม่เกิดองค์พระภิกษุ พระเดชพระคุณเจ้าคุณปู่มา ก็คงจะไม่มีสถานที่แห่งนี้ที่ให้พวกเราทั้งหลายได้บำเพ็ญ กุศลดังที่กล่าว เพราะฉะนั้นนับว่าพวกเราทั้งหลายโชคดี ที่เราได้เห็นพระภิกษุสงฆ์องค์ภิกษุ ทั้งที่เราเห็นและไม่เห็นก็มีมากมาย ล้วนแต่เป็นพระมหาเถระพระเถระ ทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยมากมายที่เราได้มองเห็นทั้งด้านหน้าด้านหลัง พรุ่งนี้เช้าก็ยังมีการบำเพ็ญกุศล อุทิศถวาย
เพื่อ
เป็นถ้ำเป็นถ้ำนะ
เป็นการถวายแด่กุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยที่พระองค์ได้พระราชทาน ธัญบัตรพัดยศแด่หลวงปู่ของพวกเราจึงเป็นเจ้าคุณปู่ ในการฉลองสมณศักดิ์ครั้งนี้ และอีกอย่าง พวกเราทั้งหลายที่ได้มาวันนี้ก็ได้มาบำเพ็ญทานบำเพ็ญศีล บำเพ็ญภาวนา ซึ่งก็เป็น สิ่งที่ชาวพุทธของพวกเราทั้งหลายจะขาดไม่ได้ เรื่องอนุปุพพิกถาซึ่งเป็นปัจจัย เรียกว่าเป็นปัจจัยหลักของความเป็นมนุษย์ ที่จะได้สมบูรณ์ ทั้งสถานะและรูปร่างแล้วก็สติและปัญญานั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็อาศัยพุทธศาสนา นี่เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จ จะได้อนุโมทนาก่อนยังไงรายงานผมด้วยนะครับเพื่อจะได้กราบเรียน พระเถระท่านได้อนุโมทนา
เจ้าภาพถวาย ของพระสงฆ์ลงแล้ว เมื่อรับ ไทยทานเสร็จ เป็นธรรมเนียมที่จะ อนุโมทนา ให้อีกที่หนึ่ง อาสาง่ายๆ พอถวายของเสร็จก็รับพรต่อ จากนี้ไปขอเชิญ แขกที่มาร่วมงาน
อาจารย์เอารถมานะครับ
หลวงปู่ บุญพินคราวนี้ ขอเชิญรับพรจากคณะสงฆ์ในการบัดนี้ ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโต ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิ ลิสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขั
ง พลัง สัพพพุทธา นุภาเว นะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเต นังรัตนานังอานุภาเว นะจตุราสิติสหัสธัมมาขันธานุภาเว นะปิฎก ทยานุภาเว นะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัทวาสัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เต อว ตราวินัสสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏโก โห ตุสัพพทา ตุขโรคพยาเว ลาโส กาสันตุจุปัตตวา อเน กา อันตรายาปิวินาสันตุยเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโส ติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ คังวุติจยสวัสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นะสทาโส ติภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมานุภาเวนะสทาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสทาโส ติภวันตุเต ญาติโยมทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกัน
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ
พุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวา กราบ
เสียงดังๆให้ถึงพรหมโลกนะ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ
ไม่ฟังเทศน์ก่อนบ่
ครับคณะครูบาอาจารย์ได้กราบหลวงปู่พร้อมกันนะครับเดี๋ยวจะได้เข้าไปพัก
บ่ละ
นะครับ
ให้ละเนื้อครึ่งหนึง
อินโดคือกันเลย
ได้ฟังที่เมื่อน้ำเพิ่นนึกเอา มานำนักเทศน์เด้
เรียนหมู่คณะนะครับที่ ของเครื่องเทธรรมพระไตรที่อยู่อาสนะของท่านผู้ใดก็ขอได้โปรดเป็นของท่านรูปนั้นนะครับ
ทุกท่านกราบลาพระไตรครับ
ขอให้ลูกศิษย์ได้นำไปเก็บในสถานที่
ประเทศอินโด สักหาที่
คณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่ตัวแทนถวายเครื่องธรรมแห่งเทศพวกเราทั้งหลายอนุโมทนาสาธุพร้อมกัน สาธุ เสร็จแล้วก็จะได้รับก่อน
ให้เพิ่น คุยกับโยมอีกจักหน่อยหนึ่ง
ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ การแสดงธรรมก็คงจะเข้มข้นแล้วก็ได้สาระมากมายเพราะฉะนั้น ก็คงจะ มีครั้งเดียวนะโยมนะ โอกาสหน้าก็คงจะได้รับ ฟังการแสดงธรรมจากท่าน พระครูประกาศธรรมนิเทศ ซึ่งท่านก็ได้สาระและประโยชน์มากมายเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เมื่อ โอกาสนี้พวกเราทั้งหลายก็จะได้กราบหลวงปู่กราบพระรัตนตรัยลาพระรัตนตรัยพร้อมกันไปเลยนะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ อันนี้ถอยไว้นะโยมนะสัพเพ สัตตา สัตตาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กัน กันเล ย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังปุญญัง พลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้ว นั้นเถิด พร้อมกันขอให้สุขภาพหลวงปู่แข็งแรง ขอให้สุขภาพหลวงปู่แข็งแรง ขอให้สุขภาพหลวงปู่แข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มใจ ของพวกเราทั้งหลาย ตลอดกาลนาน สาธุ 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 อนุโมทนามิ
จะเคลียร์นะ
พรุ่งนี้มีการ ใส่บาตร ตักบาตร ให้บรรดาญาติโยมได้พักผ่อนแล้วก็ได้มาร่วมบุญกัน ในเวลา 7:30 น.โดยประมาณนะ ก็มีถวายภัตตาหารแล้วก็มีพิธีถวายมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณ พระราชมงคลวัชโรบลหลวงปู่ด้วยเวลา 9 นาฬิกา ขอแจ้งข่าวบรรดา ศิษยาศิษย์ญาติโยมทุกท่านต่อไป อันนี้ก็คงจะ ได้ลากันเพียงแค่นี้เมื่อหลวงปู่ท่าน กลับที่พักท่าน เราก็จะส่งหลวงปู่กลับที่พักแล้วพวกเราก็จะได้กลับที่พักของเราเช่นเดียวกัน
นั่นแหละ ของเฮาว่าได้ส่งไปอันไหนส่งเรียน สิส่งไปให้เนี่ย
เดี๋ยววันหลังไปเยี่ยมที่
พระนามพระพุทธศาสนาครับ ขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านในสวัสดิภาพนะครับผมเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ฝนตกนะครับถนนลื่น
เออออดอืดออด เอาบันทึกเสียงกัน
เฮง
อืม
มีเป็นบุญวาสนาเนี่ยมาพอปู
อืม ผู้เที่ยวเพิ่นไปโปรดอยู่สปาบ่เด้
เย่
<laughs> เที่ยนี่เพิ่นมาโปรด